สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ โอนเงินนะครับจากธนาคารในประเทศไทยนะครับ จากที่เป็น mobile app ต่างๆนะครับ เข้าสู่Binance นะครับ สิ่งที่เราต้องมีก็คือนะครับ Binance Th นะครับ เป็น Binance Th นะครับ แล้วก็ Binance Global คือตัวนี้นะครับBinance Global จะเป็น binance.com นะครับ มี 2 Account นะ ก็ของผมจะเป็นอีเมลเดียวกันนะครับ เป็นชื่อบัญชีเดียวกัน แต่ว่า Binance Global กับ Binance Th เนี่ยมันจะแยกกันนะครับ ไม่คนเป็นคนละเจ้ากัน โอเค Binance ของต่างประเทศเนี่ยของ Global เนี่ยนะครับ มันจะมีฟิวเจอร์อยู่ เนี่ยนะครับ ตัวนี้ทำให้เราสามารถเทรดฟิวเจอร์แล้วก็ใช้ leverage ได้ ซึ่งบอทของเราก็จะใช้ ตัว leverage ตัวนี้นะครับทำให้เราสามารถเทรดได้กำไรมากขึ้นเนาะ ก็เลยจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเทรดนะครับ ทีนี้ เราสามารถ โอนเงินจากธนาคารเข้ามา ในตัวนี้ได้นะครับ โดยผ่านทาง Binance Th นะครับBinance Th by Gov นะครับ ก็ทำการลงทะเบียน Verify อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดมาที่ตัว รูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Dashboard นะครับ โอเค เราก็จะเห็นหน้าจอตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเงินที่ผมมีอยู่ในพอร์ตนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 50 เหรียญเนาะ เดี๋ยวผมจะเติมเข้ามาอีก 50 เหรียญก็คือมันจะกลายเป็น 100 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเอาไปเริ่มเทรดกัน โอเค 50 เหรียญก็ประมาณ 1,617 บาทเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็ทำการเติมเงินนะครับ deposit deposit ก็แปลว่าฝากใช่ไหม ทีนี้ตอนที่ฝากเนี่ย เราสามารถฝากได้ 2 แบบนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่ามีใครจะโอนตัว เหรียญคริปโตมาให้เราเนี่ย เราก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ ในการรับฝากเนาะ รับโอน รับฝากต่างๆนะครับ ทีนี้ เราในตัวอย่างนี้เดี๋ยวเราจะ เป็นการฝากเงินโดยใช้เป็นเงินบาทนะครับ จากแอปธนาคารเนาะ โอเค เราก็เลือกตัว THB Deposit นะครับ โอเค ทีนี้เราก็กำหนดว่า เราจะฝากเท่าไหร่เนาะ ก็เป็น 1,620 แล้วกันเนาะ 1,620 บาทนะครับ ฝากเข้ามาใน mobile โดยใช้ mobile banking นะครับ mobile banking ก็กด confirm เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันจะมีให้เราผูกบัญชีอยู่นะครับ ก็ เราก็ผูกเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับผูกเอาไว้ให้เรียบร้อย เรากด confirm ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็กด confirm นะครับ โอเค ทีนี้ก็ทำการสแกน QR code ตรงนี้นะครับ ก็มันก็จะทำการฝากเงินให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสแกน จุดนี้อาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะอยู่ใน mobile มือถือผมนะครับ ก็ผมก็ทำการโอน โอเค ผมโอนมือถือเรียบร้อยแล้วนะ ครับ ก็กด confirm ต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็น deposit successful นะครับ โอเค ก็จบแล้ว ตอนนี้ก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะ รอนิดนึง ก็ตอนนี้เงินของเราเป็น 100 เหรียญแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ สิ่งที่เรามีก็คือ มีเงินบาทอยู่ 1,620 เหรียญที่เราเพิ่งฝากเข้ามานะครับ เราก็มี USDT 50 เหรียญเนาะ ที่มีอยู่แล้วนะครับ เราจะทำการ convert จากเงินไทยบาทนะครับ ให้เป็น USDT ก่อนเพื่อที่จะได้โอนไปได้เนาะ ก็ทำการเทรดนะครับ เราจะต้องเทรดก่อน โอเค ก็ไปที่หน้าเทรดนะครับ เป็นหน้าเทรดระหว่าง USDT กับ THB นะครับ โอเค เราก็ทำการซื้อนะครับ เป็น Market นะครับ Market ก็คือเราจะทำการซื้อแล้วก็ขายในทันทีนะครับ ที่ราคาตลาดเลย ส่วน Limit เนี่ยจะเป็นการกำหนดว่าเราจะต้องการขายราคาเท่านี้เท่านั้นนะครับ อย่างเช่น ราคาปัจจุบันคือ 32.18 เนาะ เราบอกว่าเราอยากจะขาย เราอยากจะซื้อในราคา 32.0 จุดศูนย์ก็จะอยู่ข้างล่างสุดเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องต่อคิวคนที่รอขาย รอซื้ออยู่ตรงนี้นะครับ ก่อน ก็บางทีมันอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เป็น Market เลยนะครับ ก็จะต่างกันนิดหน่อย โอเค เราทำการซื้อ USDT เนาะ ก็คือใช้ปุ่มเขียวนี้นะครับ แล้วเราก็ เลื่อนไปเลยบอก 100% มีเงินอยู่เท่าไหร่ก็ซื้อหมดเลย 1,609 บาทนะครับ ก็เราจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่นิดหน่อยนะ ก็เสียไปประมาณ 10 กว่าบาทนะครับ buy ปั๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราซื้อที่ Market เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อสำเร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูในตัว Dashboard อีกทีหนึ่ง โอเค เรามีเงิน100เหรียญเนาะ ไปดูในตัว Spot นะครับ โอเค ก็กดที่ปุ่ม Wallet ตรงนี้นะครับ เพื่อดูว่ามันมี ตัวเหรียญอะไรอยู่บ้างนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีเงินเหลืออยู่ 42 บาทนะครับ ประมาณเหรียญหนึ่งเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้ 42 บาทเนาะ ก็ตอนนี้เรามี 98.87 นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการโอนไปที่บัญชี Global กันนะครับ ขั้นตอนถัดมาในการโอนเงินจาก Binance Th นะครับ ไปที่บัญชี Global นะครับ ก็เราก็ทำการล็อกอินตัวบัญชี Global ตัวนี้นะครับแล้วก็มาที่หน้า Dashboard เหมือนเดิมนะครับ โอเค ตอนนี้ในบัญชี Global ของเราก็มีเงินอยู่ประมาณไม่ถึง 1 เหรียญครับนี่ประมาณนี้ Coin View อันนี้มีเศษๆที่ผมเคยถือไว้เนาะนิดเดียวนะครับ ก็ตอนนี้เราไม่มีเงินเลยมีแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการฝากนะครับ ก็คือ deposit เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะทำการฝากนะครับ ก็ใช้ deposit เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราจะฝากเข้า Binance Global เนาะทำการ deposit นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือ ที่เราจะโอนเหรียญคริปโตใช่ไหมเราก็ทำการ deposit คริปโตนะครับโอเคครับ ทีนี้เราก็เลือกเหรียญให้ดีนะครับ เลือกเหรียญให้ถูกต้องว่าเราจะรับเหรียญอะไรเนาะก็เราจะใช้เหรียญที่โอนมาเป็น USDT นะครับแล้วก็ Network คือ BEP 20 นะครับ เป็น Binance Smart Chain อ๋อ นี่ BSC นะครับ BEP 20 นะครับ Binance Smart Chain นะครับ BEC 20 ทำไมใช้ตัวนี้นะครับมันก็เป็นตัวสะพานเชื่อมของ Binance นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเรื่องของราคาต่างๆ เนี่ยก็จะเสียค่าธรรมเนียมน้อยนะครับ หรือไม่เสียเลยนะครับ โอเค ทีนี้พอเราเลือกเหรียญแล้วก็เลือก Binance Smart Chain เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้รับ address มา address นี้จะไม่ตรงกันนะครับ ทุกครั้งที่มีการโอนเนี่ย มันก็จะสร้าง address ใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างเป็น address ที่ fix เอาไว้ได้เลยนะครับ ก็เอาไว้รับโอนได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน address ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้ address เดิมได้นะครับโอ้ทีนี้ผมใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือเป็นตัวที่สร้างขึ้นมาใหม่เนาะกด copy ปั๊บเราก็จำไว้นิดนึงเนาะว่ามันลงท้ายด้วย D914 นะครับ D914 นะครับ โอเค ตอนนี้ก็สร้างตัวรับเสร็จแล้วนะครับ เราก็กระโดดไปที่ตัวโอนนะครับ โอเค ก็มาที่ Binance ไทยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะโอนออกนะครับ ทีนี้โอนออกก็คือไม่ใช่ deposit แล้วต้องเป็น withdraw นะครับ withdraw คือถอนเนาะ แต่เราจะถอนโดยที่ถอนไปที่ตัว global นะwithdraw with crypto นะครับถอนด้วยคริปโตนะครับ ทีนี้เราก็เลือกเหรียญเหมือนเดิมครับ เลือกเป็น USDT เนาะเรามีอยู่ประมาณ 98.8 นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกนะครับ ทีนี้ถ้าเรามี address อยู่แล้วเนี่ย เราผูก address ไว้เนี่ย เราก็สามารถเลือกไว้ได้เลยนะครับ หรือสามารถผูก address ไว้ได้นะครับ ก็ถ้าเป็นบัญชีเราเองเนี่ยเราก็ผูกเอาไว้เลยนะครับ คราวหน้าก็โอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปสร้าง บัญชีตอนขารับ ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องสร้างใหม่นะครับ เราโอนได้ทันทีเลย ใช้ address เดิมได้เลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราก็ทำการ ใส่ new address นะครับ new address ประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ add address เข้าไปนะครับ เราก็ select USDT เราก็ใส่ address ลงไปนะครับ network ก็อย่าลืมเป็น Binance Smart Chain นะครับ โอเค whitelist ก็คือยอมให้เราใช้ได้ทันทีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เราก็กด save โอ้มองไม่เห็นเดี๋ยวนะครับ ซูมกัน ใส่ชื่อนิดนึงครับ ผม ใช้ชื่อว่า TeeLek 2 TeeLek 2นะครับ แล้วก็กด save ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็ทำการ verify บัญชีต่างๆนะครับ ให้เรียบร้อยเนาะ โอเค ทีนี้ผมจะตัดตรงนี้ออกนะครับ ก็ ทำเป็นกันอยู่แล้วเนาะโอเคครับ โอเคครับ ก็พอเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำการเลือก address ที่เราสร้างใหม่เอาไว้นะ แล้วก็ตอนนี้มันก็จะมี address อะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ใส่กำหนดเงินลงไปเนาะเป็น 98.87 เราใส่ max เลยนะครับ max แล้วก็ทำการ withdraw มันก็จะให้เช็คว่า เฮ้ย ถูกแน่ใจนะ เป็น Binance Smart Chain แล้วก็ address ที่เขียนเนี่ย ถูกต้องไหมนะครับ ทีนี้ถ้ามันไม่ถูกเนี่ยนะครับ ก็จะหายไปเลยนะ ถ้ามันไม่ถูกนี่หายไปเลย เงินที่เรามีอยู่เนี่ยโอนโยนไปที่ไหนก็ไม่รู้กู้คืนไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรา อาจจะโอน1เหรียญก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ลองดูว่ามันเข้าไหมเนาะถ้ามันเข้าแล้วเราค่อยโอนยอดเต็มจริง ๆ ก็ได้นะครับ พอเรามั่นใจแล้วกด confirm นะครับ continue ทีนี้เราก็ทำการ ใส่ verify นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยว ก็จุดนี้เดี๋ยวผมข้ามไปนะ แล้วก็พอกด submit ปุ๊บก็ถือว่า สำเร็จแล้วนะครับ โอเค ก็สำเร็จแล้วนะครับ ก็รอให้มันทำการโอนเงินนะครับ โดยปกติก็ 1-2 นาทีก็จะได้แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นสะพานใกล้ๆนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน แต่ถ้าโอนบิตคอยน์อะไรเงี้ยอาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่ง ประมาณ 10 นาทีอะไรเงี้ย 15 นาทีนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรารอดูนะว่ามันจะเข้ามาตอนไหนนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ก็ตัวบัญชี Binance Th ของเราก็เหลืออยู่ 1 เหรียญนะครับเหลืออยู่ 1 เหรียญตรงนี้ ส่วนในบัญชี Binance Global นะครับ ก็จะมีเงินเข้ามาแล้วนะครับ 99 เหรียญประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการโอนเข้าไปในฟิวเจอร์นิดนึงนะครับ ยังไม่เสร็จ 100% นะ โอเค ก็ในหน้าแดชบอร์ดนะครับ เราไปที่ Asset นะครับ แล้วก็ Overview แล้วก็ด้านล่างนะครับ เราจะมีบัญชี Spot Margin Future Funding นะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีบัญชี Future ก็ต้องเปิดบัญชี Future ก่อนนะถ้าใครมีแล้วเนี่ยมันจะสามารถมองเห็นตรงนี้ได้นะครับ โอเค ก็เราจะโอนจาก Spot นะครับเงินที่เราได้มาเนี่ยมันจะเข้าบางทีมันจะอยู่ใน Funding นะครับ บางทีมันอยู่ใน Spot นะครับ ก็เราก็ดูเอาแล้วกันว่าเงินอยู่ตรงกระเป๋าไหนเนาะโอเค กระเป๋า Spot Spot เนี่ยก็คือมันคือการที่เราถือเหรียญจริง ๆ นะครับ ถือเหรียญจริง ๆ ส่วน Future เนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ USDM Future จะเป็นเหมือนกับสัญญาซื้อขายเฉยๆนะครับ เราไม่ได้ถือเหรียญจริงนะ ถ้าเราเทรดฟิวเจอร์บิตคอยก็คือเราไม่ได้ถือบิตคอยจริง ๆ แต่ว่าเราถือสัญญาความเป็นเจ้าของชั่วคราวนะครับ ประมาณนี้ โอเค เราก็ทำการ transfer นะครับ ก็ที่ Spot ที่มีเงินเนี่ยครับ ก็กดปุ่ม transfer ตรงนี้ จาก Fiat and Spot ไปที่ USDM Future นะครับเราก็เลือกให้ถูกนะครับ USDM Future อย่างนี้นะครับ เราก็เลือก coin ที่เป็น USDT เนาะแล้วก็เลือก Max อย่างนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็กด confirm เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้มัน transfer ไปแล้ว เพียงแต่ว่าเงินมันหายไปแล้วมันก็เลยขึ้น error เนาะโอเค ลอง refresh หน้านี้ใหม่นะครับ โอเค ที่ Account View เนาะ ตอนนี้ก็จะมีเงินอยู่ที่ USDM Future เรียบร้อยแล้ว 98 เหรียญนะครับ ก็มาดูกันในตัว Future ตรงนี้นะครับ แล้วก็ USDM Future ตรงนี้นะครับพอเข้ามาในหน้านี้ปุ๊บ โอเค เราก็จะเห็นข้อมูลอะไรเยอะแยะเลยเนาะ ทีนี้ก็จะมีตัวนี้นะครับที่เราเอาไว้ดูนะครับ ก็คือ Account Equity ตรงนี้นะครับ ก็คือ 98.89 นะครับ เงินที่เราเทรดเนี่ยกำไรหรือขาดทุนทุกอย่างมันจะบวกหักลบกบหนี้อะไรหมดแล้วเนี่ย มันก็จะนับตรงนี้นะครับ ว่าเราพอร์ตปัจจุบันเราถ้าเราปิดออเดอร์ทั้งหมดทิ้งไปเนี่ย เงินเราจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็จะเหลืออยู่ 98.89 นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะ ก็ตอนนี้เราสามารถโอนเงินจากตัวแอปของเรานะครับ แอปเงินของเราแอปธนาคารของเราเนี่ยผ่านไปที่ Binance Th นะครับ แล้วก็ผ่านไปที่ Binance Global ได้แล้วนะครับแล้วเงินก็มาอยู่ในส่วนของฟิวเจอร์เรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมสำหรับการเทรดได้แล้วนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ